ลายเซ็นคือเส้นของชีวิตชะตาชีวิตของท่าน สามารถลิขิตได้ด้วยลายเซ็นยินดีต้อนรับครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตามชมการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับครูบิ๊กก็จะมาพูดถึงสูตรการเขียนลายเซ็นนะครับการลากเส้นอย่างไรให้เป็นลายเซ็นที่ดีนะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้เข้ามาติดตามชมนะครับท่านผู้ชมครับการเขียนลายเซ็นนั้นนะครับก็คือการลากเส้นให้เป็นลายเซ็นตามโครงสร้างตัวอักษรของแต่ละชื่อนะครับชื่อของท่านขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัวอะไรนะครับวิธีการลากเส้นเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับยินดีต้อนรับนะฮะกดแชร์นะครับกดแชร์ให้ครูบิ๊กด้วยนะฮะเบื้องต้นเลยนะครับขอท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับช่วยกดแชร์กันก่อนนะครับมีส่วนร่วมในการไลฟ์สดในคืนนี้นะครับเห็นไหมครับว่าลายเซ็นนะครับที่ครูบิ๊กออกแบบรูปแบบลายเซ็นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือลายเซ็นเนี่ยนะฮะห้ามมีเส้นตัดกันเด็ดขาดครูบิ๊กบอกและเน้นย้ำทุกๆ ครั้งนะครับที่ไลฟ์สดนะครับจะบอกตลอดเลยว่าลายเซ็นเนี่ยนะครับห้ามมีเส้นตัดกันเห็นไหมลายเซ็นที่ครูบิ๊กออกแบบนะครับรูปแบบลายเซ็นจะไม่มีเส้นตัดกันลายเซ็นจะไม่มีวงกลมวงรีอันนี้สำคัญมากๆนะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าเห็นไหมได้มาฟังแล้วก็ได้ปรับนะครับใช้กับลายเซ็นตัวเองดีมากๆเลยนะครับก็เข้ามาเรียนรู้ศึกษาวิธีการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กได้นะครับอ่ะท่านใดที่กดแชร์แล้วนะครับพิมพ์ชื่อตามด้วยคำว่าแชร์แล้วท่านใดที่กดแชร์แล้วนะครับพิมพ์คำว่าอ่าพิมพ์ชื่อแล้วตามด้วยคำว่าแชร์แล้วนะครับส่งเข้ามาให้ครูบิ๊กทราบนะครับว่าแบบลายเซ็นของท่านเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรถึงจะเป็นลักษณะลายเซ็นที่ดีนะครับไปดูกันนะครับว่าท่านแรกสำหรับค่ำคืนนี้จะเป็นใครบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ลายเซ็นกันด้วยนะครับว่าลายเซ็นแต่ละรูปแบบนั้นนะครับมีความหมายอย่างไรนะครับยินดีต้อนรับนะครับอ่ะกดแชร์นะครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อของท่านส่งเข้ามาครับนะครับมาดูนะใครจะเป็นท่านแรกที่ได้กดแชร์ให้นะครับครูบิ๊กขออนุญาตดูเลยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับนะครับอ่ะนะครับของคุณอภิชาติเดี๋ยวดูนะนะครับสำหรับแบบลายเซ็นท่านแรกในคืนนี้เลยนะครับของคุณอภิชาตินะครับตัวออ่างเนี่ยนะครับเขียนเปิดรับทรัพย์ก่อนหน้านี้หลายๆท่านมักจะเขียนออ่างเป็นก้อนกลมๆวันนี้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะตัวออ่างจะต้องเขียนเปิดรับทรัพย์แบบนี้ครับพอสำเภาเขียนเป็นลักษณะช้อนเงินช้อนทองนะครับเว้นอ่าเห็นไหมให้มีลักษณะที่เป็นแอ่งเงินแอ่งทรัพย์แบบนี้นะครับก็จะได้แบบลายเซ็นนะครับของคุณอภิชาตินะนี่คือตัวอย่างนะครับสำหรับการเขียนลายเซ็นการลากเส้นให้เป็นลายเซ็นนะครับของคุณอภิชาติเห็นไหมครับว่าการเขียนลายเซ็นเนี่ยนะครับส่วนที่สำคัญ ตัวแรกก็คือตัวออ่างนะครับจะต้องเขียนให้ใหญ่หมายถึงอำนาจนะครับตัวอักษรตัวแรกนะครับจะบ่งบอกถึงอำนาจฉะนั้นตัวอักษรตัวแรกจะต้องเขียนให้ใหญ่เอาไว้หางลายเซ็นจะต้องชี้นะครับชี้ไปด้านหน้าหรือชี้ขึ้นลักษณะแบบนี้บ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้าบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรือง ถ้าทำงานนะครับเกี่ยวกับงานราชการก็จะหมายถึงการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับการได้รับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานถ้าทำงานเกี่ยวกับการค้าการขายก็จะหมายถึงการค้าขายดีมียอด เอ่อมียอดการขายที่ดีนะครับเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ก็จะประสบความสำเร็จนะครับลักษณะลายเซ็นแบบนี้ นะครับการตวัดเส้นด้านบนตรงนี้นะครับมีเป็นการตวัดเส้นขึ้นเหมือนกันแน่นอนครับก็เหมือนกับการเขียนตัวออ่างเปิดไปด้านหน้า นะครับช่วยเสริมเกี่ยวกับการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและช่วยเสริมเกี่ยวกับโชคลาภด้วยนะครับสำหรับการตวัดเส้นด้านบนนะครับในตำแหน่งสระอีแบบนี้ลายเซ็นเห็นไหมมีลักษณะที่เป็นแอ่งเงินแอ่งทรัพย์นะครับแอ่งเงินแอ่งทรัพย์จะช่วยในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทรัพย์เมื่อมีเงินเข้ามาแล้วนะครับเงินเห็นไหมทิศทางของการเงินนะครับ เมื่อมีเงินเข้ามาแล้วเราจะเป็นเราจะต้องมีพื้นที่ในการเก็บเงินเก็บทรัพย์ด้วยนะครับนี่คือลักษณะการเขียนลายเซ็นถุงเงินเห็นไหมถุงเงินนะครับจะช่วยในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทรัพย์นะครับนี่คือตำแหน่งถุงเงินครับลักษณะลายเซ็นนะครับที่ดี จะต้องมีความหมายที่ดีนะครับในทุกๆสัดส่วนแบบนี้กดแชร์พิมพ์ชื่อส่งเข้ามานะครับขอดูตัวอย่างการสาธิตการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กนะครับไปดูกันนะฮะแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปนะครับครูบิ๊กจะเจาะลึกให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รู้เกี่ยวกับความหมายในลายเซ็นนะครับของคุณสุชีลานะครับแบบตัวอย่างลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัวสอเสือเขียนตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับของคุณสุชีลานะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณสุชีลาเห็นไหมการเขียนลายเซ็นนะครับเราสามารถเขียนสั้นๆง่ายๆได้นะครับรูปแบบลายเซ็นสอเสือเขียนเส้นโค้งแล้วเปิดรับทรัพย์ด้านหน้าแบบนี้นะครับถึงจะเป็นลักษณะลายเซ็นที่ดีครูบิ๊กเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าสอเสือห้ามเขียนม้วนเส้นตัดเป็นก้อนแบบนี้ครูบิ๊กได้บรรยายไปแล้วนะครับว่าไอ้ก้อนที่เกิดขึ้นจากการเขียนลายเซ็นเนี่ยนะครับขนาดของก้อนไม่ว่าจะเป็นวงรีวงกลมหรือรูปแบบใดๆก็ตามถ้าเป็นลักษณะก้อนแบบนี้นะครับหมายถึงขนาดของหนี้สินนะครับขนาดของหนี้สินนั่นเองนะครับฉะนั้นหลายๆท่านครับที่เขียนลักษณะลายเซ็นที่เป็นก้อนกลมๆวงกลมวงรีนะครับแล้วเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้จะหมายถึงขนาดของหนี้สินฉะนั้นสอเสือเห็นไหมครูบิ๊กจะไม่เขียนเป็นก้อนนะครับเห็นไหมครูบิ๊กจะเขียนลักษณะของการเขียนเปิดรับทรัพย์แบบนี้นะครับสอเสือห้ามมีเส้นปักหลังนะครับถ้าเส้นปักหลังแบบนี้นะครับระวังโดนโกงนะครับระวังโดนโกงโดนหักหลังโดนเอารัดเอาเปรียบนะครับถ้าสอเสือม้วนลงด้านล่างลักษณะแบบนี้นะครับ จะหมายถึงการแบกภาระนะครับฉะนั้นเวลาเขียนลายเซ็นเนี่ยนะครับเราจะต้องตีความหมายให้ดีนะครับจะได้เข้าใจการเขียนลายเซ็นที่ถูกต้องเขียนปกติเราเขียนแบบไหนก็ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าอยู่ในลายเซ็นต้องเขียนให้ดีครับเพราะลายเซ็นคือเส้นของชีวิตท่านต่อไปของคุณรัตลวีนะครับแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณรัตลวีท่านใดที่ครูบิ๊กยังไม่อ่านชื่อสามารถพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาใหม่ได้นะครับสามารถพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาใหม่ได้สำหรับท่านใดที่ครูบิ๊กยังไม่อ่านชื่อพยายามพิมพ์คำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อของท่านเอาไว้นะครับกดแชร์นะครับจะกดสามแชร์ห้าแชร์นะครับหน้าเฟซของท่านลงกลุ่มกันแล้วแต่นะครับจะกดกี่แชร์ก็ พิมพ์ชื่อแล้วตามด้วยคำว่าแชร์แล้วส่งเข้ามาครับขอดูตัวอย่างการสาธิตการเขียนลายเซ็นนะครับอย่าพิมพ์แต่ชื่อเข้ามานะต้องพิมพ์คำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อด้วยต้องพิมพ์คำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อของท่านด้วยท่านต่อไปของคุณพันยศครับท่านใดที่ครูบิ๊กยังไม่อ่านชื่อนะครับท่านใดที่ครูบิ๊กยังไม่อ่านชื่อนะครับสามารถพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาใหม่ได้นะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณพันยศต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปครับของคุณกาญจนานะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณกาญจนายินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่าน ต่อไปครับของคุณชยากรนะครับนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัวชอช้างของคุณชยากรครับหางลายเซ็นจะต้องชี้ขึ้นนะครับบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองบ่งบอกถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยนะครับต่อด้วยท่านต่อไปครับของคุณสุภชาติสอสาราจะต้องเขียนตัวใหญ่ๆอย่าเขียนตัวเล็กของคุณสุภชาตินะครับนี่คือตัวอย่างครับสำหรับแบบลายเซ็นของคุณสุภชาติต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณสิทธิเดชครับนี่คือการเขียนลายเซ็นของคุณสิทธิเดชเห็นไหมครับว่าลายเซ็นที่ครูบิ๊กออกแบบลักษณะการเขียนลายเซ็นจะไม่มีเส้นตัดลายเซ็นจะไม่เป็นวงกลมวงรีท่านต่อไปครับของคุณมาลินีครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณมาลินียินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมทุกท่านท่านใดที่ยังไม่กดแชร์นะครับกดแชร์ให้ด้วยครับท่านใดที่ยังไม่กดแชร์นะครับกดแชร์ให้ด้วยยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมนะครับสำหรับการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กนะฮะยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปดูกันต่อครับท่านต่อไปครับของคุณสิริพรนี่คือตัวอย่างครับสำหรับแบบลายเซ็นของคุณสิริพรต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปครับของคุณกัลยาครับนี่คือการเขียนลายเซ็นของคุณกัลยาท่านต่อไปครับของคุณพีรวิทย์ครับนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็นของคุณพีรวิทย์ครับท่านต่อไปนะครับของคุณรัชตาครับนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็นครับของคุณรัชตานะครับต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปนะครับยินดีต้อนรับครับของคุณสุภัตรานะครับท่านใดที่ครูบิ๊กยังไม่อ่านชื่อพิมพ์ชื่อส่งเข้ามาใหม่ครับอย่ารอช้าพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาใหม่นะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณสุภัตตาต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปครับของคุณสุเมธครับนี่คือการเขียนลายเซ็นของคุณสุเมธยินดีต้อนรับครับต่อด้วยท่านต่อไป นะครับยินดีต้อนรับนะครับของคุณจิรัชยาครับของคุณจีรัชยานะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นนะครับของคุณจีรัชยาครับรูปแบบลายเซ็นที่ครูบิ๊กออกแบบลักษณะการเขียนลายเซ็นจะไม่มีเส้นตัดกันเลยเห็นไหมนะครับถ้ามีเส้นตัดกันจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคทันทีหลายๆท่านนะครับมักเขียนลายเซ็นที่มีเส้นตัดกันนะครับอย่าเขียนลายเซ็นมีเส้นตัดนะหลายๆท่านครับเขียนลายเซ็นเป็นเส้นตัดมีก้อนกลมๆนะครับบางท่านเขียนลักษณะลายเซ็นแบบนี้นะครับมีเส้นตัดในลายเซ็นเกิดขึ้นนะครับบางท่านเขียนลายเซ็นตัดตัวอักษรตัวแรกนะครับแล้วบางท่านก็มาเขียนลักษณะ infinity ในลายเซ็นเป็นค่าติดลบไม่มีที่สิ้นสุดลักษณะลายเซ็นแบบนี้บ่งบอกถึงปัญหาบ่งบอกถึงบ่งบอกถึงอุปสรรคนะครับการงานจะไม่ก้าวหน้าการเงินจะติดติดขัดขัดนะครับการงานจะไม่ก้าวหน้าไม่ราบรื่นนะครับมีปัญหาการเงินรายจ่ายเยอะนะครับและปัญหาจะวนเวียนอยู่ซ้ำๆแบบไม่จบสิ้นนะครับลักษณะลายเซ็นแบบนี้นะครับต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องแก้ไขครับแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณธนกิตตานะครับไปดูกันนะแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปครับของคุณธนกิตตาครับนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็นของคุณธนกิตตาท่านต่อไปของคุณเปมิกานี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณเปมิกาต่อด้วยตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณพัชมนนะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณพัชมนครับนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็นของคุณพัชมนยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่ติดตามชมทุกท่านท่านต่อไปของคุณสมประสงค์ด้านบนนะครับของคุณสมประสงค์นะนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็นของคุณสมประสงค์ครับสำหรับท่านใดที่อยากจะ ให้ครูบิ๊กนะครับ ออกแบบลายเซ็นให้นะครับติดตามชมดูได้เลยนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามด้วยนะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่ติดตามชมนะครับได้เข้ามาชมการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นเบื้องต้นให้ท่านผู้ชมดูนะท่านผู้ชมครับตั้งใจนิดนึงนะดูนะฮะสังเกตดูนะครับว่าลายเซ็นที่ครูบิ๊กออกแบบนะครับครูบิ๊กก็จะเน้นย้ำตลอดเลยนะครับว่าอย่ามีเส้นตัดกันเมื่อไหร่ก็ตามถ้าลายเซ็นมีเส้นตัดกันเนี่ยนะครับจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคทันทีฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับก่อนอื่นเลยนะลองตรวจลองเช็คดูลายเซ็นของท่านนะครับครูบิ๊กขอแนะนำเลยว่าลองตรวจลองเช็คดูลายเซ็นของท่านนะครับถ้าลายเซ็นของท่านมีเส้นตัดกันนะครับให้ปรับให้เปลี่ยนให้แก้ไขอย่ามีเส้นตัดกันนะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมนะนะครับอย่ามีเส้นตัดกันเด็ดขาดอย่างเช่นนะครับอ่ามอม้าเนี่ยนะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับมอม้าถ้ามีลักษณะการเขียนเป็นก้อนกลมๆหรือวงกลมวงรีลักษณะแบบนี้จะหมายถึงปัญหารายจ่ายนะครับหมายถึงปัญหาการเงินนอหนูก็เหมือนกันถ้าลักษณะของการเขียนเป็นวงลักษณะแบบนี้นะครับจะหมายถึงรอยรั่วของการเงินนะครับลักษณะลายเซ็นแบบนี้หมายถึงรอยรั่วของเงินนะครับเงินจะไหลออกตลอดเลยการเขียนลายเซ็นบางท่านเนี่ยนะครับเขียนม้วนม้วนเป็นวงลักษณะแบบนี้ครับการเขียนม้วนเป็นวงแบบนี้ก็หมายถึงรอยรั่วของเงินเช่นกันบางท่านเขียนลายเซ็น เป็นวงอยู่ด้านบนแบบนี้ก็จะหมายถึงการแบกภาระหนี้สินนะครับหลายๆท่านที่เซ็นแบบนี้มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับภาระหนี้สินเกิดขึ้นฉะนั้นจะต้องตรวจเช็คดูให้ดีครับลายเซ็นเนี่ยนะครับสำคัญมากๆเพราะลายเซ็นคือเส้นของชีวิตถ้าคุณเขียนผิดนั่นหมายถึงชีวิตของคุณเจอปัญหาด้วยนะครับหลายๆท่านถ้าไม่เจอปัญหาหลายๆท่านถ้าไม่มีปัญหาตามที่ครูบิ๊กกล่าวมาใช้ต่อไปได้นะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจถ้าวันนี้คุณใช้แบบนี้แล้วมีปัญหาเปลี่ยนได้ให้เปลี่ยนครับยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะให้ครูบิ๊กออกแบบลายเซ็นให้นะครับสามารถแอดไลน์แล้วแจ้งกับครูบิ๊กผ่านทางไลน์ได้นะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมนะครับได้ชมการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านครับท่านต่อไปของคุณนิติพัฒน์นะครับเห็นไหมการเขียนลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัวนอหนูนะครับจะไม่เขียนเป็นวงเห็นไหมเมื่อสักครู่นะครับครูบิ๊กได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่านอหนูที่ห้ามเซ็นก็คือการเขียนเป็นวงลักษณะแบบนี้แต่ครูบิ๊กออกแบบให้ดูเห็นไหมครับว่านอหนูครูบิ๊กเขียนเป็นแอ่งเงินแอ่งซับมีจุดหมุนจุดเปลี่ยนมุมเล็กๆเท่านั้นนะครับโดยไม่มีการม้วนเส้นเป็นวงใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นการเขียนลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัวนอหนูห้ามเขียนเป็นวงเด็ดขาดนะครับห้ามเขียนเป็นวงเด็ดขาดให้เขียนลักษณะลายเซ็นแบบนี้เลยเขียนเป็นแอ่งเงินแอ่งซับแบบนี้ถึงจะเป็นลักษณะลายเซ็นที่ดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมนะครับท่านต่อไปนะครับของคุณวราพรนะครับนี่คือการเขียนลายเซ็นครับของคุณวราพรเห็นไหมครับวอแหวนเปิดรับทรัพย์ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านใดที่ยังไม่กดแชร์กดแชร์ด้วยท่านใดที่ครูบิ๊กยังไม่อ่านชื่อกดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาใหม่ครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณวสินนะครับต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปนะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมทุกท่านท่านต่อไปของคุณสุริยันนะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณสุริยันครับนี่คือตัวอย่างตัวอย่างลายเซ็นของคุณสุริยันนะครับนี่คือตัวอย่างครับลายเซ็นที่ดีตามที่ครูบิ๊กแนะนำเลยนะครับว่าอย่ามีเส้นตัดกันอย่ามีวงกลมวงรีติดตามตลอดครับไหนลองยกตัวอย่างนะครับขนาดพันธนาพันธ์นะฮะอ่ะนะครับของคุณธนาพันธ์นะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณนะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมที่ <coughs> ไปดูกันต่อนะท่านต่อไปนะครับแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณธนงศักดิ์นะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณธนงศักดิ์ต่อด้วยท่านต่อไปนะครับของคุณณัฐวุฒินะครับนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็น นะครับของคุณณัฐวุฒิยินดีต้อนรับครับสำหรับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามชมนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดอยู่ณขณะนี้นะครับอ่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะให้ครูบิ๊กออกแบบลายเซ็นให้ท่านผู้ชมสามารถแอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ครูบิ๊กปักหมุดไว้นะครับแล้วปรึกษากับครูบิ๊กได้โดยตรงนะครับอยากรู้ว่าลายเซ็นของท่านเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรอยากให้ครูบิ๊กวิเคราะห์ลายเซ็นให้นะครับก็สามารถนะครับทักหาครูบิ๊กผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับแอดไลน์แล้วแจ้งกับครูบิ๊กส่งลายเซ็นปัจจุบันของคุณคุณเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรฟังดีๆนะเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรนะครับเขียนลายเซ็นปัจจุบันของคุณแบบนี้ฮะแล้วส่งให้ครูบิ๊กตรวจผ่านทางไลน์ได้นะครับครูบิ๊กจะได้ตรวจให้นะครับว่าลายเซ็นของคุณนั้นเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรนะครับถึงจะเป็นลักษณะลายเซ็นที่ดีท่านต่อไปของคุณประจักษ์นะฮะนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณประจักษ์นะครับรูปแบบลายเซ็นนะครับปอปาเห็นไหม จะต้องเขียนเปิดรับทรัพย์และเขียนให้เป็นลักษณะแอ่งเงินแอ่งทรัพย์แบบนี้เลยนะครับลักษณะการเขียนลายเซ็นที่เป็นแอ่งเงินแอ่งทรัพย์แบบนี้จะเป็นลักษณะการเขียนลายเซ็นที่ดีนะครับปอปาเนี่ยนะครับเราจะไม่เขียนเป็นอ่าเป็นก้อนเป็นวงนะบางท่านเขียนปอปาลักษณะแบบนี้นะครับหรือบางท่านเนี่ยไปเขียนปอปาแล้วม้วนลงด้านล่างแบบนี้ลักษณะแบบนี้หมายถึงหนี้สินนะครับ ลักษณะลายเซ็นแบบนี้นะครับถ้าปอปาเขียนแบบนี้หมายถึงหนี้สินนะนะครับฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงนะครับแบบนี้ไม่เป็นผลดีนะครับไปดูกันต่อนะฮะแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปครับของคุณจินดานะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณจินดาต่อด้วยท่านต่อไปครับแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณจิระพงษ์เห็นไหมจอจานเหมือนกันเลยนะครับแต่ครูบิ๊กก็จะออกแบบให้ดูหลากหลายรูปแบบแบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่างครับท่านต่อไปของคุณรัตนาครับนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็นครับของคุณรัตนาครับนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็นของคุณรัตนาเห็นไหมครับรูปแบบลายเซ็นที่ครูบิ๊กออกแบบท่านผู้ชมสังเกตดูได้เลยนะครับว่าลายเซ็นทุกๆแบบที่ครูบิ๊กออกแบบนั้นนะครับรูปแบบลายเซ็นจะไม่มีเส้นตัดกัน รูปแบบลายเซ็นจะไม่เป็นวงกลมวงรีอันเนี้ยสำคัญมากๆนะครับท่านผู้ชมครับครูบิ๊กขอกำลังใจได้ไหมฮะ ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมสักครั้งครับ ขอท่านผู้ชมหนึ่งแชร์ครับขอท่านละหนึ่งแชร์พร้อมๆกันครับขอขอบคุณครับ อ่ะท่านใดที่กดแชร์ให้ครูบิ๊กแล้วนะครับพิมพ์เลขหนึ่งให้ครูบิ๊กดูนะฮะ พิมพ์เลขหนึ่งให้ครูบิ๊กดูหน่อยครับท่านใดที่กดแชร์ให้แล้วนะฮะ หรือพิมพ์คำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อของท่านเอาไว้ครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อของท่านแล้วเดี๋ยวครูบิ๊กจะได้อธิบาย ลายเซ็นให้นะครับครูบิ๊กจะได้แนะนำวิธีการเขียนลายเซ็นให้ครับอ่ายินดีต้อนรับนะครับอ่าท่านต่อไปครับของคุณจอมขวัญนะฮะอ่าจอจานอีกหนึ่งแบบเลยนะฮะของคุณจอมขวัญนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณจอมขวัญยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดที่กดหนึ่งเข้ามาขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ได้กดแชร์ให้ขอขอบคุณจากใจจริงครับท่านต่อไปของคุณวิไลพรครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นฮะของคุณ วิไลพรนะครับนี่คือตัวอย่างครับต่อด้วยท่านต่อไปนะครับแชร์แล้วพิมพ์ชื่อส่งเข้ามานะครับขอดูตัวอย่างการสาธิตการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กเลยยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมทุกท่านครับ ท่านต่อไปฮะอาจแชร์แล้วพิมพ์ชื่อเลยนะฮะพิมพ์ชื่อตามด้วยคำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อของท่านเอาไว้ครูบิ๊กจะได้ทราบว่าท่านได้กดแชร์ให้แล้วนะครับท่านต่อไปของคุณวีนาอ่าวอแหวนมาแล้วนะฮะโอเคนะครับของคุณวีนาคุณวีนานะครับเห็นทักข้อความมาว่าอยากดูตัวอย่างการเขียนลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัววอแหวนแบบนี้เลยนะของคุณวีนานะครับนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็นครับท่านต่อไปของคุณพิมพิไลครับนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัวพอพานของคุณพิมวิไลยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมทุกท่านนะครับได้ชมการสาธิตวิธีการเขียนแบบลายเซ็นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะอยากจะออกแบบลายเซ็นกับครูบิ๊กนะครับสามารถแอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ครูบิ๊กปักหมุดไว้ให้นะครับครูบิ๊กยินดีให้คำแนะนำตลอดระยะเวลาในการฝึก ท่านใดที่อยากฝึกการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กท่านใดที่อยากจะมีลายเซ็นเป็นของตัวเองอยากมีลายเซ็นที่สามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีพย้ำนะครับ ย้ำนะครับว่าลายเซ็นที่ครูบิ๊กออกแบบให้นะครับถ้าผ่านการตรวจแล้วนะฮะสมมติว่าคุณเขียนลายเซ็นแบบนี้นะครับส่งให้ครูบิ๊กตรวจแล้วแบบลายเซ็นของคุณผ่านการตรวจจากครูบิ๊กแล้วครูบิ๊กให้ผ่านแล้วเนี่ยนะฮะ แบบลายเซ็นนั้นจะเป็นแบบลายเซ็นที่สามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีพ นะครับแบบลายเซ็นนั้นจะเป็นแบบลายเซ็นที่สามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีพดีไหมครับ ดีไหมฮะ ท่านใดที่อยากได้ลายเซ็นดีๆนะครับแอดไลน์แล้วแจ้งกับครูบิ๊กเลยนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะให้ครูบิ๊กออกแบบลายเซ็นให้นะครับแอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ครูบิ๊กปักหมุดไว้นะฮะแล้วแจ้งกับครูบิ๊กเลยยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่ ชมอยู่นะครับ